สวัสดีครับเพื่อนๆเราพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Bonsai แก้วแปดริ้วนะครับวันนี้เราจะมาแต่งมะสัง เกาะหินต้นนี้นะครับเป็นครั้งที่3นะครับเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามย้อนไปดูคลิปที่1และคลิปที่2ครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่3เพราะว่าคลิปที่1เนี่ยเราเริ่มไว้กิ่งเริ่มสร้างต้นนี้ขึ้นมานะครับตอนนี้ ไม้กิ่งตำแหน่งออกมา ครบเกือบจะครบนะครับเหลือส่วนย่อยอีกหน่อยเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา เอาใบออกนะครับแล้วก็เข้าลวดจัดทรงอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนกระถางขึ้นกระถางให้มันเหมาะสมกับต้นไม้นะครับเหมาะสมกับต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเรา มาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มจากเดี๋ยวเราริบใบออกก่อนนะครับแล้วก็แกะลวดแล้วก็เข้าลวดใหม่นะครับแล้วค่อยเปลี่ยนกระถางทีหลังนะครับ โอเคครับ อันนี้เรา เอาใบออกเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะมาคัดกิ่ง ให้มีรายละเอียดมากๆนะครับเราจะมาคัดกิ่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู เนี่ยชุดเนี้ยเราคัดกิ่งนะครับเราต้องไว้กิ่งสลับนะครับเนี่ย ไว้สลับ นี่ฮะ สลับซ้ายขวาถ้าเกิดว่ากิ่งเนี้ย มันตรงข้ามกันเห็นไหมครับ มานี่หนึ่งตรงข้ามเสร็จแล้วก็ไปตรงข้ามแล้วก็ตรงข้ามแล้วได้ตรงข้ามเนี่ย กิ่งเนี้ยเราสามารถเอาออกได้เพราะว่ามันซ้อนกันนะครับ เราออกได้แล้วเราแยกกิ่ง นะครับก็จะเป็นตรงข้ามนี่นะครับ ตรงข้ามนี่แล้วก็มาตรงข้ามนี่ตรงข้ามนี่แล้วก็ตรงข้ามนี่แล้วตรงข้ามนี่เดี๋ยวเวลาเราเข้าลวด รายละเอียดมันจะมาแล้วเวลาไม้แตกเนี่ยมันจะแตกแถวนี้นะครับแตกแถวเนี้ยเนี่ย มันจะแตกแถวนี้นะครับมันจะแตกแถวเนี้ยเนี่ยตาไม้ที่ตากิ่งที่มันจะแตกออกมาเนี่ย มันจะแตกเนี่ยฮะมันจะแตกเนี่ยแล้วมันก็จะสร้างรายละเอียดให้มันเต็มได้ นะครับเดี๋ยวเรามาเข้าลวดกันนะเราทำการคัดอย่างเงี้ยไปทุกอันเลยนะครับทำการคัดไปทุกอัน นะครับเราทำการคัดทุกอันแล้วก็พยายามตัดให้มันเหลือแค่ข้อหรือ2ข้อพอนะครับ เนี่ยแล้วไล่คัดไปเรื่อย นะครับอย่างอันเนี้ยเนี่ยอย่างฟากเนี้ยนะครับเราก็ต้องไล่สลับ นะครับไล่สลับใหม่นะครับเนี่ยอย่างนี้มานี่ปุ๊บมานี่แล้วก็มานี่ก็มานี่เพราะฉะนั้นกิ่งนี้ก็เป็นกิ่งเมนแล้วก็ไล่นี้ออกไป นะครับมันก็จะสลับกัน นะครับแล้วก็เข้าลวดให้มันสลับกันไว้เข้าลวดแล้วก็ แจงรายละเอียดของกิ่ง พอเวลาใบมันแตกมามันได้แน่นนะครับรายละเอียดมันแตกมามันก็ได้แน่นเดี๋ยวเราค่อยมาคัดรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเข้าลวดก่อนนะครับ เราจะไล่มาจากใต้ท้องก็ได้หรือว่าจะฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าฝั่งนี้ดูปุ๊บ นี่นะครับ ไล่ไปเรื่อยอย่าให้ทับรอยเดิมนะครับอย่าให้ทับรอยเดิม นะอย่าให้ทับรอยเดิม นี่ครับอย่าให้ทับรอยเดิมนะครับ อย่าให้ทับช่องเดิมนะครับเห็นไหมเป็นร่องเนี่ยฮะร่องเนี่ยเราอย่าให้ทับนะครับเราค่อมไว้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันจะขยายปิดตัวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าให้ทับ ตา เนี่ยครับเป็นตาไม้เนี่ยตาไม้เงี้ยอย่าให้ทับอย่าให้ลวดทับนะครับ แล้วก็บิดงอ นะครับ แล้วก็ได้ฝั่งนี้ละ เดี๋ยวเราก็มาฝั่งนี้ นี่นะฮะ แล้วก็ล็อกอันนี้ เหมือนเดิมนะครับเดิม แล้วเนี่ยเราก็มาไล่รายละเอียด ใหม่นี่นะฮะดูนะครับ เนี่ย วางลวดให้ขนานกัน นี่ครับพอลวดขนานกันปุ๊บลายลวดมันจะขนานกันมันจะสวยเห็นไหม นะครับเนี่ย นี่นะครับ ปึ๊บ เราจะขึ้นมาอันนี้เลยก็ได้หรือว่า ถ้าไม่อยากให้ใช้ลวดเปลืองยาวก็อันนี้เลย นี่ครับอย่าทับตาเนี่ยฮะ ยังไงก็ได้อย่าให้ทับตาไม้เพราะว่าตาไม้แตกมาเนี่ยมันเป็นรายละเอียดของกิ่งนะครับเราต้องเก็บไว้นะครับ แล้วอันนี้อันแรกแล้วก็พัน ปึ๊บเหมือนเดิม นะครับอย่าทับ ตาเหมือนเดิม ครับ ค่อยไล่ อีกอันหนึ่งก็ นี่ขนานกันเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ เข้ามานี้ เห็นไหมครับ ปลายลวดจะมาอยู่ตรงปลายกิ่งทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราทำแบบวิธีนี้ นะครับ นี่ปลายลวดตรงนี้จะมาอยู่กิ่งนี้นี่นะครับ แล้วก็ขึ้นพันปึ๊บ อย่าให้ทับตา ครับอย่าให้ทับตาปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยปลายลวดมาอยู่กิ่งนี้ปลายลวดเส้นนี้จะมาอยู่กิ่งนี้ นี่เสร็จแล้วเราก็ เวลาดัดเราก็ดัดจับดัด นี่ฮะเห็นไหม จับ ดัดสองมือเวลาดัดลวดนะครับประคอง ประคอง นี่ครับ นะแล้วเหลือถ้าเหลืออันนี้อันนึงนะครับ เหลืออันนึงก็ใช้วิธีการฝากลวด วิธีการฝากลวดฝากไงนี่ครับ นี่นะครับ ล็อกฝากอันนี้ปึ๊บ นี่แล้วก็ไล่ขึ้นมานี่ ไม่ทับตาเหมือนเดิมปึ๊บ นี่ ปิดได้ ครับ ตัด เนี่ยเรียบร้อย นี่ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเดี๋ยวรายละเอียดของกิ่งก็จะแตกนี่แตกนี่นะครับตานี่ตานี้ตานี้เนี่ย มันจะเต็มพุ่มไปเอง มันจะเต็มพุ่มไปเองนะครับ นะครับแล้วเราทำแบบวิธีเนี้ยเนี่ยเราทำแบบเข้าลวดแบบวิธีเนี้ย ทุกๆกิ่งนะครับ ทุกๆกิ่งนะครับ เข้าลวดแบบวิธีนี้ทุกๆกิ่งเลยนะครับ เข้าลวดแบบวิธีเนี้ยเนี่ยเข้าอย่างเงี้ยสลับกันเนี่ยสลับ เนี่ยสลับกันนะครับ แล้วทุกๆกิ่งเลยแล้วค่อยจัดทรงอีกทีหลังนะครับ ครับผมแล้วอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ของไม้อมลวด หรือว่า เราทิ้งไว้เวลาเราไม่มีเวลาดูแลนะครับ ลวดมันจะอมกิ่งพอลวดอมกิ่งเนี่ย คือกิ่งมันจะบวมนี่ฮะดูกิ่งเนี้ยบวม นี่ครับกิ่งนี้บวม ยังไงเรียกว่าบวมเห็นว่ามันกิ่งเนี้ยมันใหญ่กว่ากิ่งนี้ความจริงกิ่งต้องใหญ่และไล่เรียวเล็กมาเรื่อยเรียวเล็กมาเรื่อยนะครับแล้วมันนี้แต่ตรงนี้บวมใหญ่เนี่ยตรงเนี้ยบริเวณตรงเนี้ยบวม นี่ครับใหญ่กว่านี้เพราะฉะนั้น ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับถ้าปล่อยไว้ก็เสียเราก็แก้ใหม่โดยการ ตัดทิ้งนะครับเปลี่ยนกิ่ง เอากิ่งเนี่ยมันใหญ่กว่ากันเนี่ยฮะใหญ่กว่ากันบานเลยแล้วก็เอากิ่งนี้เป็นยอดแทนนะครับเดี๋ยวเราเข้าลวดดัดใหม่นะครับวิธีการแก้ อีกวิธีหนึ่งนะครับมีวิธีนี้วิธีเดียวอย่าปล่อยไว้นะครับบางท่านบอกว่าเสียดาย ก็เนี่ยมันก็จะเสียไปตลอดเลยมันก็จะไม่กลับ มาเหมือนเดิมแล้วนะครับก็จะไม่กลับมาเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวเราล็อกอันนี้ก่อนนะครับ ผมจะล็อกนี้ปึ๊บ แล้วก็พัน โดยไม่ทับตานี่นะครับ ขึ้นมานี่ แล้วผมจะดึงกิ่งนี้มาแทน ดึงกิ่งนี้มาแทนกิ่งเมื่อกี้เดี๋ยวพอมันแตกรายละเอียดปุ๊บเดี๋ยวเราก็ดึงรายละเอียดมาก็ได้เหมือนเดิมนะครับ เราก็ดัดเข้าตรงนี้ไม่ช่วย นี่ฮะก็ตำแหน่งก็ไม่เสียตำแหน่งก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังอยู่เหมือนเดิม ล็อกลวดไว้นะครับ แล้วก็พัน โดยห้าม ทับตาไม้นะครับห้ามทับตาค่อมไปเลย นะครับ นี่ครับตำแหน่งกิ่งเหมือนเดิมแล้วก็ ไม้ก็จะใหญ่มาแล้วก็เรียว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 เล็กมาเรื่อยนะครับ นี่ก็วิธีแล้วก็ปัญหาอีกอันนึงคือ นี่ครับสำคัญเลย ห้ามเอาไว้นะครับห้ามเอาไว้เพราะว่า เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม กิ่งนี้กับกิ่งนี้ นี่ครับกิ่งนี้กับกิ่งนี้ เป็นไม้ที่เกิดออกมาจากตำแหน่งเดียวกันไม่ควรเอาไว้นะครับไม่ควรเอาไว้เพราะว่าถ้าเอาไว้ตรงนี้จะบวม ในอนาคตตรงนี้จะบวมมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกกิ่งไหนกิ่งหนึ่งที่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกกิ่งนี้ไว้เพราะกิ่งนี้ออกมาใหม่จะสมบูรณ์ฝ่าผมจะเอาเลือกกิ่งนี้เอากิ่งนี้ทิ้งนะครับ ลวดปึ๊บ ล็อกไว้แล้วก็เข้าตัวนี้ปึ๊บ ไม่ให้ทับตาเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ นี่ครับแล้วเราก็ ใช้มือประคองดัดนิดหน่อยนะครับ ประคองไว้เดี๋ยวก็แตกรายละเอียดตรงนี้ปึ๊บมันก็เต็มพุ่ม นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับเข้าลวดจัดทรงเรียบร้อยเนี่ย เข้าลวดจัดทรงเรียบร้อย นะครับเข้าลวดจัดทรงเรียบร้อย นะครับ หินก้อนนี้สวยนะครับหินก้อนนี้สวย เนี่ย ตอนนี้เป็นการ นะครับ ได้แล้ว นะครับ ถ้า เพื่อนๆอยากติดตามดูต้นนี้นะครับมะสังเกาะหินต้นนี้ก็เข้าไปใน EP เก่าๆได้นะครับในคลิปเก่าๆย้อนหลังเข้าไปดูในคลิปเก่าๆได้ครับจะมีวิธีการสร้างตั้งแต่ต้นเลยเราเริ่มตัดเขียงเริ่มไว้กิ่งเริ่มตัดเขียงนะครับเขียงเรื่อยๆนะครับ 3-4 เขียงแล้วเราก็ค่อยๆสร้างกิ่งมาด้วยกันนะครับโดยมีเพื่อนๆ นะครับเพื่อนๆคอยติดตามดูนะครับคอยติดตามดูอยู่นะครับเนี่ยตอนนี้เราก็เหลือรายละเอียดชุดบนนี้แล้วถ้าจบ แค่นี้นะครับเดี๋ยวกิ่งหลังนี้มาเราก็ดึงกิ่งหลังมาให้มันแน่น ก็สวยได้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเปลี่ยนขึ้นกระถางนะครับขึ้นกระถางจริงขึ้นกระถางที่เหมาะสม กับ ไม้ไซส์นี้นะครับแล้วก็ รูปแบบนี้ฟอร์มนี้นะครับ เป็นไงครับ กับการสร้างมะสังเกาะหินนะครับจะใช้เวลานานหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นไม้ค่อนข้างที่โตช้าแล้วเกาะหินด้วยไม้เกาะหินเนี่ยมันก็จะสร้างช้ากว่าไม้ทรงต้นธรรมดาทั่วไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชม ครับผมนะฮะแล้ว สุดท้ายนี้อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ ใครมีข้อเสนอเนี่ยอยากจะให้ทำอะไรนะครับอยากจะให้ทำไม้อะไรหรือทำแบบไหนรูปแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ ในช่องข้อความนะครับส่วนคลิปต่อไปนะครับเราจะเปลี่ยนกระถางหากระถางที่เหมาะสมกับต้นนี้มาใส่มาเปลี่ยนแล้วก็ จะบอกวิธีปรุงดินวิธีปรุงดินวิธีผสมดินนะครับว่าไม้อย่างเงี้ยยังไม่จบสมบูรณ์เต็มที่เราต้องใช้ดินแบบไหนแล้วไม้ที่จบแล้วควรใช้ดินแบบไหนนะครับเราจะเอา การเจริญเติบโตของไม้เป็นหลักนะครับไม้อันไหนโตเร็วดินแบบไหนโตเร็วดินแบบไหนควรจะไม้จบแล้วควรจะอยู่ดินแบบไหนนะครับ แล้วก็ไม้ที่กำลังสร้างควรจะอยู่กระถางแบบไหนไม้จบแล้วควรจะอยู่กระถางแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืม คลิปต่อไปนะครับเปลี่ยนกระถางอย่าลืมนะครับแล้วก็ ติดตามกันต่อไปในคลิปถัดๆไปเรื่อยๆนะครับมีเรื่องอะไรที่จะนำเสนอก็ คอมเมนต์มาได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ